รายการธรรมะ คำสอนของพระพุทธเจ้าได้มาพบกับท่านอีกเช่นเคย วันนี้เป็นวัน เสาร์ที่ 18 ของเดือน 6 เดือนมิถุนายน 2565 นะวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ เราทั้งหลายจะได้มาศึกษาในเรื่องนี้โดยเฉพาะเรื่องคำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อวานอาตมาได้กล่าวถึงพุทธเจ้าทรงตรัสเรื่องสิ่งที่ไม่ควรกล่าวไม่ควรพูด แก่พระภิกษุนะและก็สิ่งใดที่ควรกล่าวควรพูด พระองค์ก็ทรงตรัสไปแล้ว <coughs> วันนี้เราจะมาศึกษาในหลักธรรมที่พุทธเจ้าทรงตรัสว่า รู้อริยสัจเป็นหลักอยู่ในใจ ย่อมไม่มีอาการสั่นสะเทือนเพราะถูกวาทะ ดุจเสาหิน ก็คือพุทธเจ้าทรงตรัสแก่หมู่ภิกษุว่าภิกษุทั้งหลาย ถ้าเธอจะไปสงเคราะห์ใครก็คือสงเคราะห์ให้รู้จักอริยสัจสี่ และก็อริยสัจสี่เนี่ยไปพูดเถอะในสมณพราหมณ์หรือลัทธินับถือศาสนาอื่นก็ตาม ให้เธอไปพูดเถอะ รับรองว่า เป็นความจริงไม่มีใครมา ข่ม หรือทำให้เธอนั้น สั่นพึงไปทั้งตัวอย่างเงี้ย คือไม่กลัวถ้าเข้าใจหลักความจริง ทรงยกอุปมาเหมือน เสาหินเนี่ย ยาว16ศอกฝังลงไปในดิน8ศอก แล้วก็โผล่ขึ้นมาบนดินอีก8ศอก ต่อให้พายุฝนมาจากทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตก ก็ไม่สามารถทำให้เสาหินนั้นสั่นคลอนไปได้เพราะอะไรเพราะว่าเสาหินนั้นฝังไว้ลึก ธรรมะของพระพุทธเจ้าก็เช่นกันเมื่อมันฝังลึกอยู่ในจิตใจแทงตลอดด้วยในเป็นอย่างดีแล้ว ไม่มีอะไรที่จะ ทำให้เรานั้นสะพรึงกลัว ต่อสิ่งนั้นๆต่อวัฒนนั้นๆเพราะเข้าใจตามความเป็นจริง วันนี้เรามาศึกษาในเรื่องนี้ <coughs> พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าภิกษุทั้งหลายภิกษุรูปใด รู้ตามเป็นจริงว่านี้เป็นทุกข์นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์และนี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ดังนี้นั้น แม้ว่าจะพึงมีบุคคลผู้เป็นสมณะ หรือพราหมณ์ซึ่งเป็นผู้ต้องการจะ โต้วาทะเที่ยวแสวงหาคู่โต้วาทะ จะมาจากทิศ ตะวันออกทิศตะวันตกทิศเหนือทิศใต้ก็ตาม โดยประกาศว่าเราจักยกวาทะของภิกษุนั่นเสีย ดังนี้ข้อที่สมณะหรือพราหมณ์นั้นจะทำภิกษุนั้นให้สถานให้หวั่นไหว สถานสะเทือนหรือ สั่นระรัวไปโดยถูกทำนั้น นั่นไม่เป็นฐานะที่จะเป็นไปได้เลยข้อนี้เพราะเหตุอะไรเล่า เพราะเหตุที่อริยสัจสี่นั้นเป็นธรรมที่ภิกษุนั้น เห็นแล้วด้วยดี ภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนเสาหินยาว16ศอก ฝังอยู่ในดิน8ศอกโผล่ขึ้นบนดินอีก8ศอก แม้จะมีลม พายุอย่างแรงกล้ามาจากทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศเหนือทิศใต้ ก็ตามไม่พึงทำเสาหินนั้นให้หวั่นไหวสะท้านสะเทือน หรือสั่นระรัวไปได้เลยข้อนี้เพราะเหตุไรเล่าพี่ก็ เพราะเหตุส่วนที่ฝังนั้นลึก และฝังเป็นอย่างดี ชั้นใดก็ฉะนั้นภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในกรณีนั้นนะกรณีนี้พวกเธอพึงทำความเพียร เพื่อให้รู้ตามเป็นจริงว่านี้เป็นทุกข์นี้เป็นเหตุให้เกิด ขึ้นแห่งทุกข์และนี้คือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ และนี้หนทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ดังนี้เถิดนะ พระองค์ทรงท้าเลย นะบอกภิกษุท้าเลยขอให้เธอเข้าใจอย่างจริงจัง ท้าเลยถ้าใครอยากจะมาโต้กับกันในเรื่องอริยสัจสี่นี้ นะอริยสัจสี่มันสอนถึงความจริงของ สรรพสัตว์ทั้งหลายที่มีสภาวะแห่งการเกิด มันของจริงไงโยมเราไม่ได้เอาของปลอมไม่ได้เอาของที่ไม่เห็นตัวมานะพระเจ้าไม่ทรงสอน ให้เราทั้งหลายมองเห็น สิ่งที่ไม่มีตัวมีตน อย่างเช่นพระเจ้าทรงสอนว่า อานนท์ เราเห็นสวรรค์ที่ตา เราเห็นได้ยินสวรรค์ที่หู เราได้กลิ่นสวรรค์ที่จมูกได้รับรสทางลิ้นได้แล้วเป็นสวรรค์ สัมผัสทางกายก็เป็นสวรรค์แม้ความรู้สึกนึกคิดที่เป็นสวรรค์ อานนท์สวรรค์นี้เกิดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เนี่ยทรงสอนแบบให้ชาวบ้านรู้ว่าไม่ต้องรอให้ตายแล้วถึงจะไปเกิดบนสวรรค์เห็นไหม เพราะว่าไอ้ตายแล้วไปเกิดบนสวรรค์เนี่ย มันไกลเกินไปแล้วคนนึกไม่ไปนึกไม่เห็น ยกเว้นแต่ผู้มีฌานนะก็จะเห็น แต่พระองค์ทรงเอาปุถุชนนี่แหละธรรมดาเนี่ยเห็นทางตา พระองค์ก็ทรงเปรียบเทียบว่าเมื่อไรก็ตามตาไปเห็นรูป ที่ดีที่สวยที่งามเป็นไปเพื่อความระเบียบเรียบร้อยเป็นไปเพื่อเป็นทานเป็นไปเพื่อความสมัครสมานสามัคคี นั่นแหละภิกษุทั้งหลายเธอเห็นสวรรค์เธอเห็นความสุขของบนสวรรค์เห็นไหม เมื่อไรก็ตามตานี้ไปเห็นสิ่งที่น่าเกลียดน่ากลัวน่าขยะแขยง มีแต่การเบียดเบียนทิ่มแทงกันด้วยหอกคือปากมีแต่การฆ่า กันจองล้างจองผลาญกันนั่นแหละเห็นนรก เห็นไหมนรกที่เห็นทางตา สามารถเข้าใจได้ เสียงเหมือนกัน เสียงสวรรค์ก็ได้ยินแต่เสียงดีๆเช่นเสียงสาธยายคำสอนของพระพุทธเจ้า เสียงบอกธรรมของท้าวสกะ เสียงของความดี เสียงของความสรรเสริญเมื่อไรก็ตามหูได้ยินเสียงนี้ นี่แหละเรียกว่าเป็นเสียงที่อยู่บนสวรรค์ แต่เมื่อไรก็ตามหูนี้ได้ยินเสียงที่ น่าสะพรึงกลัวร้องขอชีวิตโคลนคลาม เต็มไปด้วย <coughs> เสียงที่หวาดกลัว ดุร้ายคำหยาบคายให้พึงทราบว่านี่คือเสียงที่ได้ยินมาจากเมืองนรก พระเจ้าทรงสอนอย่างนี้นะ นั้นอริยสัจสี่เนี่ยท่านผู้รับชมทั้งหลายจับประเด็นให้ดีก่อนว่า อริยสัจสี่คือความจริง เกิดเนี่ยเป็นทุกข์ และเหตุเกิดเนี่ยก็ลงไปหาทุกข์ และการดับของทุกข์คือละตัณหาละความยึดมั่นถือมั่น ไม่อะไรถึงซึ่งตัณหา ทางดำเนินถึงความดับสิ้นของตัณหาคือมรรคมีองค์แปด เห็นไหมฮะ อันให้เราทั้งหลายได้เข้าใจอย่างนี้ ในอริยสัจสี่ เราเรียนตั้งแต่สมัยเป็นเด็กอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เราก็เข้าใจอย่างนี้ อันทุกข์ของพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่าถ้าไปเกิดที่ใด นะส่วนที่เป็นรูปเนี่ยไม่ว่าจะเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานหรือเปรตวิสัย ก็เป็นทุกข์เพราะจะต้องแก่เจ็บตายแตกสลายล้มหายตายจากไปอันนี้ทุกข์ของกาย ถ้าไปเกิดที่จิต จิตเนี้ยไปนึกไปคิด ไปหมกมุ่นอยู่กับความสุขความพอใจเพลิดเพลินสนุกสนาน อันนี้ก็เป็นทุกข์อีกเพราะว่าถึงจะสุขก็ดับ ถ้าไปเพลิดเพลินอยู่กับในความทุกข์ความทุกข์ก็ดับอีกเช่นกันอย่างเงี้ย เราจะทุกข์อะไรพอใจอะไรขยะแขยงเกลียดอะไรในที่สุดมันก็ดับอีกเช่นกันอย่างเงี้ย พระองค์ทรงตรัสว่านี่คือเห็นทุกข์เห็นการดับของทุกข์ คราวนี้เหตุของทุกข์คืออะไรเหตุของทุกข์ก็คือตัณหาความอยาก มีอยากเป็นไม่อยากมีไม่อยากเป็นเห็นไหมฮะ มันก็เป็นตัณหานั่นเอง แต่เมื่อไรก็ตามเรา ละคายความกำหนัดยินดีในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะนั้นออกไปได้ก็เรียกตัณหาดับ นะเมื่อตัณหาดับทุกข์ก็ดับไปด้วยก็ไม่มีทุกข์ อันพระองค์ก็ทรงตรัสว่าอันนี้มันเป็นการดับของทุกข์ที่เกิดขึ้นทางรูปทางนาม ถ้าเราจะเข้าใจแล้วก็เดินต่อไปตามมรรคมีองค์8เนี่ยทำความเห็นให้ตรงก่อน เราเนี่ยมันเห็นไม่ตรงเห็นคดไปคดมา <laughs> ที่ไม่ตรงก็คือคดนะ เห็นไม่ชอบก็คือเห็นไม่ดีอ่ะนะ เห็นอะไรก็ตาม ขยะแขยงก็ไม่ชอบ แต่เห็นที่สวยที่งามก็ชอบแต่ของพุทธะทรงสอนว่าเห็นอะไรก็ตามจะสวยหรือไม่สวยอุเบกขายังมีอยู่ ไม่ได้อยู่ขั้วชอบไม่ชอบนะถ้าชอบก็อยากได้สยบโมมาถ้าไม่ชอบก็เกลียดขยะแขยงอย่างนี้ไม่ใช่นะ ของพระเจ้าเห็นแล้วอุเบกขายังมีอยู่เพราะสภาวะอะไรที่เราเห็นมันมีการเกิดดับอย่างเงี้ย จนพราหมณ์ผู้หนึ่งไปถามพระพุทธเจ้าท่านสมณะโคดม ท่านไปปฏิบัติธรรมแล้วได้อะไร ปฏิบัติเพียรตบะแล้วได้อะไรพระเจ้าไม่ได้อะไรเลย เอาไม่ได้อะไรแล้วทำไมไปปฏิบัตินะ พระเจ้าว่าการไม่ได้อะไรของเรานั่นแหละเป็นการออกจากทุกข์เป็นการหลุดพ้น เพราะปฏิบัติธรรมไม่ได้หมายความว่าให้มันได้อะไร ปฏิบัติธรรมเพื่อการละการปล่อยการวาง ความยึดถือ ในขันธ์ทั้งห้านี้เอง นี่คือเราจึงไม่ได้อะไร นั้นเราก็กลับไปดูว่าเอ้ยเราปฏิบัติธรรมมันต้องได้อย่างนู้นได้อย่างนี้พระเจ้าว่าถ้าได้ที่ใดก็ยังมีทุกข์มีเกิดแก่เจ็บตาย ได้ฌานปฐมฌานทุติยฌานจตุตถฌานไปถึงฌานที่9ตายไปก็ไปเกิดเป็นพรหมหรือเป็นเทวดาในชั้นนั้นๆเห็นไหมไปเกิดเป็นเทวดาก็ต้องแก่เจ็บตายอีกเนี่ยก็เป็นทุกข์อย่างเงี้ยแต่พระเจ้าไม่เอาเลย นะ จนมีพราหมณ์ผู้หนึ่งไปถามพระพุทธเจ้าอีกเช่นกันว่า ท่านเป็น เทวดาหรือ ท่านเป็นยักษ์หรือเป็นคนธรรพ์หรือเป็นผู้วิเศษหรือว่าเป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์ นะ ผู้เจ้าทรงตอบพราหมณ์เอ๋ยเราไม่ได้เป็นเลยไม่ได้เป็นเทวดาไม่เป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์ไม่เป็นยักษ์ไม่เป็นคนธรรพ์ หรือไม่เป็นผู้วิเศษอะไรเลย อ้าวแล้วท่านเป็นอะไรล่ะไง พราหมณ์จำไว้นะเราเป็นพุทธเจ้า ซึ่งแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพราหมณ์เธอจงจำไว้นะ ถ้าบอกไปเกิดเป็นเทวดาเดี๋ยวก็ตายอีกใช่ไหมไปเกิดเป็นผู้วิเศษเป็นยักษ์เป็นคนธรรพ์อะไรทั้งหลายก็เกิดอีก แต่ของพระพุทธเจ้าเราเป็นพุทธเจ้าคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน พวกตัณหาจะมายุแย่ให้เรารักเราชังไม่ได้อีกแล้ว เมื่อเราละ สิ่งที่ละชังออกไปได้เนี่ยมันก็เหมือนเสาหิน16ศอกฝังไปในดิน8ศอกล้มมาที่ไหน ก็ทำให้เสานั้นหวั่นไหวไม่ได้ เหมือนกันนะท่านผู้รับชมทั้งหลายอย่างโยมอนาเขโยมลำดวนเนี่ยได้โพสต์เข้ามา โลกธรรมของโลกอ่ะมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีนินทามีสรรเสริญใช่ไหมมันจะคู่กัน ถ้าเรามีหลักธรรมอย่างแน่นหนามีอานาปานสติอยู่เสมอเนี่ย ต่อให้เขาด่าเราหรือชมเราความเฉยก็ยังมีอยู่ ไม่ได้ดีใจไม่ได้เสียใจอะไรกับสิ่งนั้นๆอย่างเนี้ยเรียกว่าเข้าใจอริยสัจสี่ถูกต้องหนักแน่นเหมือนเสาหลักที่ปักลงไปในดินอย่างเงี้ย ทีนี้เราบางทีเนี่ยหลุดสติเราไม่หนักแน่นตรงนี้นะเรากลับเอา พอ เขาชมเราก็เหลิงเลยเหลิงนะพอเขาด่าเราก็เศร้าใจ ไม่มีประโยชน์เลยเพราะคำด่าเป็นอากาศเป็นอารมณ์เป็นสภาวะตรงนั้น คำด่าเนี่ยพระเจ้าโอ้ยให้เปรียบเหมือนอากาศเลย ทรงสอนหมู่ภิกษุว่าภิกษุทั้งหลาย ถ้าแม้มีใครมาด่าพวกเธอขอให้เธอคิดเสียอย่างนี้นะ องค์ก็ทรงยกอุปมาเปรียบเทียบว่าเหมือนมีบุรุษผู้หนึ่งเป็นนักวาดที่เก่งกาจในเมือง สาวัตถีนี้มาประกาศต่อหน้าฝูงชนว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลายวันนี้ข้าพเจ้าจะวาดรูปด้วยสีแดงสีเหลืองสีคราม หรือสีแสดนี้บนอากาศนะ ภิกษุทั้งหลายบุรุษนั้นจะวาดรูปบนอากาศได้ไหมบอกไม่ได้พระเจ้าค่ะ ทำไมล่ะเพราะว่าบนอากาศไม่ใช่แผ่นผ้าและไม่ใช่พื้นดิน นี่แหละภิกษุคำพูดนี้ก็เป็นอากาศเป็นอารมณ์นะที่จับต้องไม่ได้มาไม่ได้นะ ภิกษุทั้งหลายขอให้เธอคำนึงคิดอย่างนี้ว่าคำพูด ถูกด่าถูกว่าร้ายเป็นเหมือนอากาศ <laughs> ไม่โกรธละ อันนี้เราไปยึดถือคำพูดก็ด่ามาตั้งนานแล้วยังไปเก็บมาอีกพระเจ้าบอกอย่าไปเก็บมานะอันนั้นเป็นอารมณ์ เขารักเราเขาก็เกลียดเราได้เขาเกลียดเราได้เขาก็รักเราได้มันเป็นอารมณ์นะ เราก็กลับมาดูตัวเราเนี่ยโยมทั้งหลายเรานี่บางทีเราก็รักบางทีก็ชังนะ โยมรักลูกเนี่ยโอ้รักมาก แต่ว่าบางทีลูกมันไม่ทำตามที่เราต้องการตีมันก็มีเอ้ารักแล้วทำไมไปตีเห็นไหมฮะ อันนี้ขอให้ท่านทั้งหลายจงเข้าใจในเรื่องอย่างนี้นะฮะ วันนี้ก็โมทนากับญาติโยมที่พดกมา ก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงพิจารณาและมีสติอยู่กับลมอยู่กับกายให้มากๆเมื่อเรามีสติอยู่กับลมอยู่กับกายมากๆรักก็ไม่รักชังก็ไม่ชังเห็นไหมเราก็ออกจากทุกข์เหมือน เรามีหลักที่แน่นหนามั่นคง ดังเสาหิน16ศอกดังที่กล่าวมา ก็ขอโมทนาขอเจริญพร